สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยเช่นเคยเนาะ วันนี้นะคะสาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวสามัคคี vip มาแบ่งปันพี่ๆเพื่อนๆได้พิจารณากันเนาะ นะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ แนวทางวันที่ สิบแปด เนาะ สาวตุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปวันที่ สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ ค่อยไปรับชมแนวทางวันที่ สิบแปด จ้า วันที่ สิบเจ็ด เนาะเลขที่ออกนะคะ รางวัลที่ออก สองเก้าเจ็ด เนาะเข้าที่เด่นสองนะคะ เข้าที่เด่นเจ็ดจ้า อ่าวิ่งรูดเจ็ดนะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะเพื่อนๆจ๋า ตัวเจาะเนาะเข้าที่เจ็ดเก้าตัวกลับของเก้าเจ็ดนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ่าที่หยิบยกคู่เจ็ดเก้าเข้าไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วนล่างค่ะล่างเนาะเพื่อนๆจ๋าห้าสองเนาะเข้าที่เด่นสองอีกรอบนึงนะคะ ส่วนตัวเจาะค่ะเพื่อนๆจ๋ามีแค่สองเจ็ดนะคะสองเก้า สองสอง สองเจ็ด สองเก้านะคะ ตัวเจาะหลุดไปจ้าก็เข้าเฉพาะตัวบนนะคะ ตัวกลับของเก้าเจ็ดค่ะ ก็ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่หยิบยกคู่เก้าเจ็ดเข้าไปเป็นแนวทางจ้าเดี๋ยวเราตามต่อวันที่สิบแปดกันนะคะ วันที่สิบแปดเนาะ ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า วันที่สิบแปดนะคะ ตัวเด่นเนาะ แอดให้ไปสี่ตัวเด่นด้วยกันนะคะ เด่นศูนย์ เด่นสองเด่นสี่และเด่นหกเราไปเร็วๆเนาะเพื่อนๆจ๋า วิ่งรูดนะคะสี่และหกเนาะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคะ ก็ใช้ตัว สองและศูนย์ก็ได้เนาะแต่แอดคิดว่าน่าจะสี่และหกเนาะเพื่อนๆจ๋าแอดก็ไม่รู้นะคะ ก็ได้จากการคำนวณนะคะ จากการคำนวณหกและสี่จะมาเด่นนิดนึงนะคะ เนาะหรืออาจจะตีท้ายครัวมาที่สองและศูนย์ก็ไม่รู้เนาะเพื่อนๆจ๋า ส่วนตัวเจาะนะคะ ตัวเจาะเนาะ เก้าศูนย์นี่วันไหนก็ช่างแอดชอบมากเลยเก้าศูนย์เนาะวันไหนไม่ได้ติดเก้าศูนย์รู้สึกว่า ขาดอะไรสักอย่างเนาะเพื่อนๆจ๋า หกเก้านะคะ หกหก วันนี้รู้สึกหกหกอยากให้หกหกมาเพื่อนๆจ๋า เนาะหกหกเก้าเก้าอย่างนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ สี่เก้านะคะ สี่หก ศูนย์เจ็ดค่ะ นะคะ ส่วนชุดกันนะคะไปที่สี่หนึ่งนะคะ แปดหก แปดศูนย์ และ สองสี่ค่ะ หาส่วนชุดเด่นนะคะชุดเด่นที่แอดชื่นชอบเนาะ นะคะหกเก้า หกหกนะคะ เก้าศูนย์จ้า และก็ สี่หกเนาะ นะคะ ส่วนชุดกันเนาะไปที่สี่หนึ่งนะคะแปดหก และสองสี่นะคะเพื่อนๆจ๋า ถ้าชอบก็ตามนะคะอย่าลืมไปกลับทุกครั้งค่ะ หกและเก้าตัวเดียวกันนะคะ ก็ยังไงก็ตามแอดก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะคะหยิบยกตัวเลขที่จะออกรางวัลเนาะ ไปใช้เป็นแนวทางนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกเม้นท์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะโชคดีแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ